ดีครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็มาดูกันนะครับว่า วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในกกอกนะครับ
ตะกร้าซื้อมาใหม่เหรอ
อืมเก่าแล้วล่ะ เอาอะไรไปก่อน
อืม
นั่นน่ะสิ
อืม
มีอะไรบ้างล่ะ
นี่เนี่ย แค่หน้าบ้าน
แค่นี้ไม่เอาไปมันเก่า
โอ้ยทำไมได้มันหักด้วยเนี่ย
อ๋อ ฮะ
มันเก่าแล้วแค่
เอาไปซ่อมไง หมามันกัดเฉยๆเออ
ไอ้นกเปรี้ยวนั่นแหละกัด
ไม่มีอะไรหมามันกัด
โอ้ย
อ๋อ นี่ก็ย้ายไปอีกแล้ว อีกหนึ่งหลัง อีกหนึ่งห้องนะครับ
อันนั้นไม่เก็บออกก่อนยกไปเลยก่อน
อืมไม่ไม่เอาไม่เอาเลยครับ
เอาออกไปทางโน้นได้บ่
<coughs>
ได้
รถเข้าทางต้นไม้
อืม
อื้อฮือ
งั้นดีกว่า เพราะว่าตอนที่ที่มาส่งก็เอาเข้าประตูหลัง เอาเล็กมาขึ้นให้มาหรือเปล่าข้างหลัง
นี่นะครับ ห้องเสือพาไปเนาะ ก็มีอะไรบ้างที่จะย้ายข้าวของนะครับ รถนะครับ
อันนี้ต้องแปะสกอตเทปไหม
อื้อฮือ
แปะเลยไม่ให้มันดู
แปะเลยเนาะ
โอ้โห บอลฮึบ
นี่แหละ
โอ้โห
เลขเด็ดอยู่ในนี้
โอ้เลขเด็ด โอ้โห เป็นถุง
จุดเริ่มกัน
ไม่ถูกสักทีมันมากองอยู่
ยังไงก็ต้องถูก
มันเยอะเกิน
นี่เอง
ยังไงก็ต้องถูก นะ โอ้โห
ให้มันมาหลบอยู่นี่เลย
อ่า ยังไงก็ต้องถูก แน่นอน เอาขนไปวันนี้เลยเหรอ เอาไปวันนี้เลยเหรอ
เอาไปไว้อยู่บ้านผมก่อน
อ๋อ เอาไปที่นี่ก่อน นึกว่าเอาไปจำปาดงเลยแหม มันดูยัง
เอาไว้นี่ครับไว้บ้านไร่คนหลวง
อ๋อ เอาไปทิ้งไว้นั่นก่อน
อืม
เอาไปถมที่นะครับเนาะ ที่นั่นก็ยังรอที่ถมอยู่เยอะ นี่นะครับ ก็ อาจจะย้ายไปข้างหลังเลยนะครับ อื้อฮือ จะไปรอดูข้างหลังนะครับ อืม โอ้โห นี่
ก็เบาๆอยู่
เบา เพราะว่าเงินเขาได้เอาออกไปหมดแล้ว เงินน่ะ ขนออกไปหมดแล้ว
ถ้าใส่เงิน เงินใส่เงินเต็มนี่ก็ไม่มีที่ไว้แล้ว
อืม
โอ้ยพี่แดง
ฮะ ก็เลยตอนนี้มีแต่เปล่าๆอ่ะ ลากออกมาได้ไหม
ยกเลย
โอ้ตุ๊กแกนะครับอ๋อ
รับแต่
โอ้โห นะ โอ้โหที่เก็บนะครับตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับตุ๊กแกว่าของปลอมหรือเปล่า
อะไรนะมีตุ๊กแกปลอมเหรอ
มันกลมกลืนกันขนาดนั้นนะครับ สีผิวมันโอ้โหไล่ไล่โอ้จับหางมันไว้เลยดึงออกมานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
กลัวมันกัด
อ๋อ
อืม
มันกัดเจ็บไหม
โอ้ย
อ๋อเอาผ้าเนี่ยผ้ารอง
ถ้าฟ้าไม่ร้องมันไม่ปล่อยเด้อ
เหรอ
เออ
โอ้ตอนนี้กำลังฝนตกอยู่ มับเขาให้มับเข้าให้มับเข้าให้นี่โอ้โหมาแล้ว
มัดเอาให้ อ่ะเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนดีกว่ามันจะได้ไม่ไม่ตี
นี่เห็นไหมมันกัด
โอ้เห็นไหมโอ้โหกัดติดเลยนะเนี่ย
รอย
อืม
โอ้โห
เอาไปปล่อยขึ้นต้นยางดีกว่า
เหรอ
อืม
โอ้ไปปล่อยต้นยางมันไม่ขึ้นหรอกเนี่ยไปปล่อยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยปากกล้วยเนี่ย
ขึ้นมันมันชอบอยู่ต้นไม้
ฮะ เหรอ โอ้โหนี่นะไปปล่อย ป้าซอแกชอบเลี้ยงตุ๊กแก ฮะโอ้มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเห็นไหมมันโดดลง
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อ๋อ อืม โอ้โหนี่นะครับตุ๊กแกเนาะ โอ้โห โอ้ โอ้โห อาตาแค่นะครับเนาะโอ้โหนี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่ มันยังงงอยู่นะครับนี่ เอฟ ซี ตักแก่นะครับ นี่นะครับเอฟ
ไปไหนแล้วล่ะตัวนั้นเอาไปไหนแล้ว
ซี ฮะเก็บไว้แล้ว
ตุ๊กแกตัวใหญ่อะเหรอ
เก็บไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปปล่อยที่หน้าศาล
ไปเลย มันน่ารักดีนะ
โอ
<laughs> อ๋อน่ารัก้สิโอ้โหนี่เขาชอบคิดได้
ย
โอ้โห
ยังไงมันน่ารักขนาดนั้น
มีทั้งหมอนมีทั้งอะไรนะคะ
โอ้โห
เฮ็ดยังไงนี่เฮ็ดเงียงบ่
อ่าเอา
เนียงเอา
อ่ะ
รันเข้าไป
ระวังกระจกแตกนะเอามาพี่แดงถือให้
อ่ะ อ่ะ
โอเค
ตะแคงหน่อยนะมันไม่น่า
เออไม่แตก
อันนี้ก็รอบหนึ่งใช่ไหม
จะได้
มันคาเบ้าอยู่
น่าจะมีอย่างอื่นเยอะ
อ่า เอาเสริม
แทรกแทรกได้
เออเอาใส่เลย
เข้าไปสิมันไม่ไกลเสริมเข้าไปอัดเข้าไป
เออเพราะมันใกล้ๆเสริม
เสริมเลยเสริมเลย
อ่า
เสริมเสริม
เลย
ของเยอะไหมเสือ
ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะ
มันก็จุกจิกอะของไม่หนักแต่จุกจิก
เอ๊ะพ่อเปา ตั้งขึ้นไหมแล้วก็เอาที่นอนขึ้นเลย
ตั้ง ใช่
แล้วก็จับเอาเนาะ
เพราะมันมีแต่ของเบาๆในในนี้นะ
เยียง เสือจะขึ้นจับบ่ถ้าเสือขึ้น
เออ
ฮะ
นั่งจับมันโอเค
เออ เพราะมันไม่มีของหนักนะ
แม่กลัวมันล้ม เอากระจกมาไว้ทางนั้นน่ะ
อ๋อเพราะว่าตังเอาออกไปหมดแล้วในตู้อะเนาะ
โอ้ยคุณแดงน่ะมีเฮฮาตลอดเลย
อ่า ฮะ
อยู่ใกล้พี่แดงนี่โอ้ย
เออใช่
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ไม่หัวเราะก็ได้หัวแหละ
จากเหนื่อยๆก็
เอาไงายมานี่ได้บ่
อ่า
หัวเราะนะ
เออ
เออเอามางัด
บทจะไม่ใช่คนเล่น
กล้องล้มหรือว่าขามันล้ม
โอ้
เอาไม้ใช้หน่อยพี่แดง
นี่นะครับเนาะ ฮะ
พีพีสกรีนน่ะหมด
เสือมายกกลางเนี่ยเตียง
ฮะ
นี่นะครับ เอฟ ซี
เอามาสอดท่านก็ได้นะ
ไม่แน่ใจว่าต้องถอดไหม
อือหือ
สมอนชาแนลนะคะตอนนี้
ถ้าไม่ถอดก็ดีนะ
แบทเปิด
ล็อกสองไหมพ่อ
สมอนชาแนลคน
นี่นะครับที่
เอาไปโลดสิบรอบก็ได้เพราะว่ามันใกล้
ทรัพย์สมบัตินะครับของเสือพาไปนะมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับเนาะ
เอามาถ่ายทางไม่ค่ะเราไม่เห็น
อ่ะนี่นะครับ
ขอเข้าไปบ้านเสือนะไม่เคยเข้าบ้านเสือสักครั้งเลยนะ
เพราะมัน เกะกะเกะกะ
มันอยู่ประจำตัวเนี้ย
เกะกะ
พี่เสือขอเข้า
อะไรเสือ
เจอแล้ว
หน่อยนะ
ไอ้ตุ๊กแกตัวใหญ่อะมันอยู่ประจำในบ้านมันเฝ้าบ้านให้
อ๋อมันเฝ้าบ้านให้เนาะตัวนั้นอ่ะ
ขอเข้าหน่อยนะ
นี่ตัวเท่านี้
โอ้โห นะ
ไหน
ใหญ่สุดแล้วนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวขอเข้าบ้าน
ตัวใหญ่
ฮะ
เสือก่อนไม่เคยเข้าบ้านเสือ
ตุ๊กแก
พออย่าเข้ามาเลยนะเดี๋ยวงูกัด
แกเข้าบ้านถ้าถึงสามสิบเซนนะ
แกพอบ้านบ้านแม่ก็ร้องทุกคืนนะ
อืมมันก็อยู่ประจำมาอยู่ตั้งแต่
อ่า อยู่ไหนอ่ะ
ตั้งแต่แรกๆมันก็อยู่ข้างใน
มันมันไปไหน
ที่หลับที่นอนอย่าง
ฮะ
นุ่มสบายเลย
โอ้โหมันไปไหน
ตายไหมเนี่ย
อ่า
เตะบนละหนุ่มโนน
อันนี้นะ
ไอตัว ไอตัวนั้น
ยายยายสมอนยายสมอนว่าไปให้หนุ่มโนนหนุ่มโนนมันติเป๋เบิดเด้อ
อ่า
มันยัง
ยายเอาไปให้หนุ่มนอน
บ่
เอาไปเก็บไว้ให้เสือนั่นแหละ
โอ้โห อืม
ย้ายบ้าน
โอ้โหเนี่ยอยู่ อยู่กระทั่งหนูแทะหมดเลยนะครับ
นี่ค่ะก็ช่วยกันขนออกมา
หนูแทะ อืม
ไปอยู่เสื้อผ้า
จ้า
ไปนะคะ
เป็นกำลังใจให้
อืม นี่เนาะ
ต้องหามุม
โอ้โหนี่ไง
โอ้เอาเตียงเข้าไปได้พอดีนะเนี่ย
อืมเอามาเลย
นี่นี่เนี่ยครับเนาะ
เตียงก็ได้
มันน่าจะถอดง่ายๆไหม
นี่คือทรัพย์สมบัตินะครับโอ้เจอแล้วนะครับทรัพย์สมบัติโอ้โ
ไปเนียงอะไรขนาดนั้น
โอ้สมบัติผมอยู่นี่เอง
หนะ
ไหนอะไร
ยกแทบไม่ขึ้นเลย ทรัพย์สมบัตินะครับ
โอ้มีแบตด้วยนะ
โอ้โหนี่นะครับ
ถอดหัวมันได้ไหม
เอฟซี
ได้ฮะ
อ่ะ
โอ้มันมีน็อตไหม
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น นี่แหละพยัคฆ์ร้ายสายสมรนะครับ
เขาคือว่าเขา
ฮะ
เขาเราเป็นนางเอกนางเอก
ฉายาเขา <coughs> ไปดูกันนะครับ
โอ้ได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 ้ไม่ยาก ไอ้สมอนบอกว่าให้เอาตัวนี้ไปบอกไปไปให้แก
เหรอ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ค่ะ
เดี๋ยวยายจะล้างให้
จ้า
โอ้โห
เดี๋ยวไปล้างก่อน เอาไปล้างที่ไร่คุณหลวงคุณแหละ
เออที่เอาไป
เอาไปนั่นแหละก็เอาไปล้าง อุ้ย
โอ้โฮ เป็นไง ฮะ
ได้สอดเด็กทำไมไม่ล้มพร้อม
ชัดเจนเลย เออ
เกือบแล้วเนาะนี่หู
ฮะ
เนี่ย
อะไรนะ อ๋อ เครือเขาหลง
โอ้ยคอยเกือบปากแตกพี่น้องเลย
โอ้โฮ นึกว่าไปทำอะไรนะ สะดุดแค่เครือนะครับ
กำลังใจให้นะคะ
เออ
ร้อย
เสือพาไป
โอ้โฮ นี่นะครับ เอฟ ซี
เอาไปฝากบ้าน
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ